แล้วก็ไม่เกิน สี่ ล้านคนนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นกลุ่มที่เราจะรีบทำได้ทันทีนะครับ สำหรับกลุ่มคนที่เหลือนะครับ เราก็มองไว้ว่า
การกระตุ้นเศรษฐกิจในเฟสที่สองนะครับโดยการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทนั้นได้รับข้อสรุปแล้วนะครับในวันนี้ในที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจที่นายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะครับก็ขอมาแล้วว่าจะมีการจ่ายเงินหมื่นให้กับกลุ่มบุคคลที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับซึ่งมีการลงทะเบียนไว้ในระบบแอปพลิเคชันทางรัฐแล้วก็ผ่านการยืนยันตัวตนในระบบ เค วาย ซี แล้วนะครับจะมีประมาณ สี่ ล้านคน คิดเป็นวงเงินประมาณ สี่หมื่น ล้านบาทนะครับกลุ่มนี้ก็จะได้รับเงินนะครับในช่วงเทศกาลตรุษจีนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีการโอนเงินให้ก่อนวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนะครับซึ่งกลุ่มนี้นั้นเมื่อได้เงินนั้นก็จะได้เป็นเงินสดนะครับเหมือนกับในกลุ่มที่มีการกระตุ้นเศรษฐกิจไปก่อนหน้านี้นะครับซึ่งมีการแจกเป็นเงินสดเหมือนกัน โดยส่วนกลุ่มที่ยังเหลือนะครับที่ยังไม่ได้รับเงินเนี่ยก็จะได้รับความชัดเจนมากขึ้นนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยการแจกเงินในเฟสต่อไปนั้นจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษาถึงมิถุนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งตอนนั้นนะครับก็ต้องรอเรื่องของการพัฒนาแอปพลิเคชันทางรัฐนั้นให้สามารถใช้งานได้นะครับรัฐบาลนั้นอยากให้กลับไปใช้ในระบบของ ดิจิทัลวอลเล็ต นะครับสำหรับกลุ่มที่เหลือ ส่วนผู้ที่จะได้รับเงินนะครับในกลุ่ม สี่ ล้านคนที่เป็นผู้สูงอายุนะครับมีเงื่อนไขเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะครับก็คือว่าจะต้องไม่ได้เป็นกลุ่มที่ มีการลงทะเบียนแล้วก็ได้รับสิทธิ์ไปก่อนหน้านี้นะครับก็คือจะได้รับสิทธิ์ที่ไม่ซ้ำซ้อนกันครับ
แล้วก็ไม่เกิน สี่ ล้านคนนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นกลุ่มที่เราจะรีบทำได้ทันทีนะครับ สำหรับกลุ่มคนที่เหลือนะครับ เราก็มองไว้ว่าปี สองห้าสี่ศูนย์ อันนั้นคนปรับโครงสร้างเนี่ยคิดเป็นจำนวนจำนวนเป็นพัน วันนี้คิดเป็นจำนวนเป็นหลายแสนราย <laughs> เป็นล้านรายนะครับ เพราะว่ายอดเงินมันเล็กนะครับ เพราะนั้นก็ต้องดูถามว่าผู้ว่าให้ความเห็นอย่างไร ผมก็อยากจะเรียนนะครับ ว่าท่านผู้ว่านี่ให้การสนับสนุนนะครับ แล้วก็เห็นด้วยมาตั้งแต่แรกแล้วว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาเร่งด่วน ก็เลยนั่งทำงานกันมารายละเอียดมันเยอะครับนะครับ ผู้ว่าก็รับปากครับว่าจะดูให้ดีที่สุดครับ
ยังอยู่ภายใต้เงื่อนไขว่าห้ามก่อหนี้ใหม่ใช่ไหมคะ
ก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยพอมาปรับโครงสร้างหนี้แล้วโดยธรรมชาติมันถ้าสามารถปฏิบัติได้ตามเกณฑ์ภายในระยะเวลาที่ตกลงกัน ท่านก็น่าจะหลุดจาก เอ็น พี แอล การจะหลุดจาก เอ็น พี แอล ก็แปลว่าท่านสามารถที่จะเข้าไปหาสินเชื่อใหม่ก่อนหนี้ใหม่ แต่แต่ผู้พิจารณาก็จะพิจารณาตามตามสถานภาพนะครับครับ